สวัสดีครับ ผมเชียงใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบเจ้าตัว ZiGNAL-CB555 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกันน้ำนะครับ เดี๋ยวผมเอามาลงในน้ำดูนะครับ จุ่มน้ำนะครับผมให้ดูกัน เดี๋ยวผม test ก่อนนะครับ ตัวนี้รับส่งได้ปกตินะครับผม
Test หนึ่งสอง
นี่ครับรับส่งได้ปกตินะครับ
Test หนึ่งสอง
เดี๋ยวผมจะเอาจุ่มลงในน้ำเลยครับ แล้วก็จับเวลานะครับผม เดี๋ยวลองมา test นะครับผม
Test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสอง
เครื่องเสียงยังชัดเจนอยู่นะครับผม